สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคุณผู้ชมนะคะช่วงแรกช่วงนี้นะคะอยู่กับ SS Coffee Plus นะฮะกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลแต่รสชาติเหมือนกาแฟนะคะและที่สำคัญเราใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะฮะเบาหวานความดันทานได้คนลดน้ำหนักทานได้นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เราใส่ซอยโปรตีนด้วยนะทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นดื่มไปแล้วเนี่ยนะคะไม่โทรมแถมยังไม่อ้วนด้วยแล้วที่สำคัญสวยด้วยนะคะเป็นกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ1กล่องมี15ซองราคากล่องละ350 บาทนะคะซื้อ3แถมฟรี1นะฮะจากราคาเต็มก็หลายบาทอยู่แต่ว่าวันนี้เราให้คุณจ่ายเพียง 1,000 บาทถ้วนนะคะสั่งซื้อได้เลยอย่านั่งช้าอยู่ค่ะ 090-089-9996 090-089-9996 นะหรือ LINE แอดสุขภาพดีนึกถึงกาแฟดีๆให้นึกถึง SS Coffee Plus นะคะ อ่ะข่าวบันเทิงนะคะข่าวแรกนะคะ นะครับปลดฟ้าผ่านะคะมิสแกรนด์สงขลา 2014 นะคะเหตุไม่สามารถ ปฏิบัติหน้าที่หรือทำตามสัญญาได้นะคุณผู้ชมนะเขาเพิ่งปลดกันไปเองนะคะก็เห็นแวบๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะเป็นเรื่องราวร้อนๆนะคะในวงการขาอ่อนบ้านเราในบ้านเราก่อนนะคะโดยกองประกวดมิสแกรนด์สงขลาหรือมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยเขาได้แจ้งว่านางสาวพีรยานะคะพวงสมบัตินะคะมิสแกรนด์สงขลา 2024 นี่นะคะเขาบอกว่าได้มีการปลดออกจากตำแหน่งเนื่องจากนะคะน้องพีรยานี่นะคะไม่สามารถทำตามสัญญาในการดำรงตำแหน่งกับกองประกวดมิสแกรนด์สงขลา 2024 ได้นะคะ แล้วก็บอกว่านี่เลยนะคะเขาบอกว่าเหตุจากนะคะผู้ดำรงตำแหน่งมีสัญญาศิลปินผูกมัดกับบริษัทอื่นอยู่แล้วนะคะทางกองประกวดมิสแกรนด์สงขลาได้พยายามเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อขอเซ็นสัญญาแต่ก็ไม่สามารถที่จะตกลงในการเซ็นสัญญาร่วมงานกันได้ ส่งผลให้นางสาวพีรยานะคะขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์สงขลานะฮะทั้งนี้กองประกวดมิสแกรนด์สงขลาก็ได้แต่งตั้งนางสาวนะคะวรัญญามหาวันนะคะ รองอันดับหนึ่งนะคะเข้ารับตำแหน่งมิสแกรนด์สงขลาปีล่าสุดนะคะเพื่อดำรงตำแหน่งนะคะแล้วก็เป็นตัวแทน มิสแกรนด์สงขลาสืบต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะ นะคะก็ คนที่ถือแกนสงขลาคนแรกนี่คือดิฉันนะคะดิฉันเป็นคนถือแกนสงขลาคนแรกเลยแล้วก็ เป็นคนที่ทำ engagement ให้กับแกนสงขลาได้สูงที่สุดนะคะสมัยก่อนเนี่ยคนกดให้แกนสงขลาเนี่ยเป็นพันนะคะกดไลค์นี่เป็นพันๆเลยนะคะเพราะว่าดิฉันส่งฝ้ายสุภาพรมาริสอนดิฉันเป็นคนถือแกนสงขลาคนแรกแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ดิฉันก็ถืออีกปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะคะแล้วต่อไปก็มีคนเขาก็มาถือคนนั้นถือทีคนนี้ถือทีนะคะเขาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา PD ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าดิฉันก็เป็นคนเดียวที่ถือแล้วคนกดเยอะที่สุดค่ะนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะก็ เปลี่ยนคนใหม่ก็ลองหนึ่งขึ้นมาแทนนะคะมายังอยู่ในวงการนางงามแต่นี่มาข้ามฝั่งมาที่เวทีมิสทิฟานะคะเขาบอกว่า เปิดเวทีสาวงาม ทรานนะมิสทิฟฟานี่ตอนนี้ก็คือปีที่ 25 แล้วนะคะดึงภาพลักษณ์สู่โลกอนาคตนะคะคุณผู้ชมขากลับมาอีกครั้งสำหรับเวทีการประกวดอันดับหนึ่งของถ้าพูดถึงสาวทรานนะคะหรือสาวประเภท 2 ก็คือมิสทิฟฟานี่นะคะซึ่งเดินทางมาถึง 25 ปีแล้วนะคะทุก gen ด้วยคอมเมนต์เขาบอกว่าด้วยคอนเทนต์ที่แปลกตาดึงภาพลักษณ์สู่โลกอนาคตนะคะพร้อมรูปแบบการประกวดที่แข่งขันกันอย่างเข้มข้นขึ้นทั้งร้องเต้นเดินแบบนะคะเสริมบุคลิกภาพการแสดงออกแล้วก็มี challenge ดีเบตประเด็นสังคมนะคะกองประกวดมั่นใจนะคะว่าคนที่มารับตำแหน่งเนี่ยนะคะก็จะได้กระแสด้วยเช่นเดียวกันและก็พร้อมใช้งานทุกด้านแน่นอนทางด้านมิสทิฟฟานี่คนที่ 25 จะได้รับของรางวัลมากมายนะคะพร้อมทั้งโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงและแฟชั่นชั้นนำระดับประเทศนะคะเขาบอกว่ารับสมัครสาวประเภท 2 หรือทรานนี่นะคะในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เท่านั้นนะคะ มิสทิฟฟานี่ปีนี้นะคะอาร์ตอารยานะคะตัวแม่นะคะตัวมัมแห่งวงการแฟชั่นระดับประเทศเนี่ยจะมาเสริมทัพปรับลุคให้กับแฟชั่นสไตล์นะคะ ตื่นเต้นจัดจ้านระดับเพิ่มระดับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะอารยานี่ก็เคยทำนางสาวไทยนะคะเคยตีกับเพื่อนฉันในเวทีนางสาวไทยด้วยสมัยก่อนนะคะก็ <laughs> ค่ะดีด้วยค่ะดีใจค่ะก็ทิฟฟานี่นี่มีมานานแล้ว 25 ปีรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ก็คงจะมีแต่มันไม่ดัง มาดังตอนมาเริ่มจัดตอนปี 1998 นะคะ 1998 นะคะ คน 1998 ก็ตายไปแล้วนะคะฆ่าตัวตายในห้องในคอนโด นะคะมีหมานอนอยู่ด้วยแต่หมาไม่ได้ตายนะคะผูกคอตายนะคะเพื่อนเพื่อนของเพื่อนดิฉันเองชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แต่สวยมากนะคะกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน มีเงินในบัญชี 200-300 ล้านแล้วก็ผูกคอตายเลยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะคนที่2 1999 ลูกสาวดิฉันเองอีโก อีนี่ก็ไม่สบายป่วยนะคะกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ป่วยไม่สบาย แล้วก็ตายตุยนะคะลูกสาวดิฉันเองเมื่อก่อนก็มานอนที่ห้องนอนที่สมัยยังเป็นนักศึกษาสาวกันอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นแต่ว่าทั้งตอนนั้นเนี่ย1998ไม่ได้ส่งไปเมืองนอกนะคะ1999อาจารย์เสรีส่งไปประกวดที่อเมริกา Miss Queen of the Universe ก็มีข้อครหาจากนางงามต่างประเทศว่าประเทศไทยขี้โกงส่งผู้หญิงมาประกวดนะคะ ส่งผู้หญิงมาประกวดเวทีกระเทย Miss Drag Queen นะคะก็ไม่มีใครคุยกับอีโกเลยบอกว่าเป็นผู้หญิงฉันไม่คุยด้วยคุณเป็นผู้หญิงดูยังไงก็ผู้หญิงตีให้ตายก็ผู้หญิงนะคะพอรอบชุดว่ายน้ำอีโกมันก็เลยต้องแก้ผ้าแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดนางงามเอเชียตกใจเอ้ากระเทยเหมือนกูนี่หว่า นะคะมีน้องชายเหมือนกันเพราะเขาแก้ผ้ากันหมดหลังเวทีเขาไม่อายกันอยู่แล้ว ดีใจบอกว่าทำไมฉันเข้าใจผิดมาตลอดว่าประเทศไทยส่งผู้หญิงมาประกวด ฉันเข้าใจคุณผิดมาตลอดนะคะเจ้าของเวที Miss Queen of the Universe เนี่ยพอไปรับเราที่สนามบินนะตอนนั้นประกวดที่สหรัฐอเมริกาที่แคลิฟอร์เนีย มายืนมองจ้อง อันนี้มันผู้หญิงชัดๆไม่ใช่กระเทยนะผู้หญิงไม่ใช่ทานไม่ใช่เลยนะผู้หญิงเลย เขาก็เป็นข้อครหาแต่ก็มารู้ความจริงตอนรอบชุดว่ายน้ำว่าเราก็ส่งปกติของเราเนี่ยแหละสาวเพศสองประเทศไทยเราสวยที่สุดในโลกไง แล้วก็ได้ตำแหน่งคู่แข่งปีนั้นคือเม็กซิโกหน้าหงิกหน้างอพอไม่ได้ตำแหน่งนะคะ อีกปีหนึ่งก็ส่งอันเนี้ยส้มธัญญาโมลานนท์นะคะส้มเนาะ 2000 เนาะไดตรงเคยลงอัลคาซ่ามาก่อนแล้วก็ตุบแล้วก็มาลงทิฟาแล้วก็ได้ที่หนึ่งนะคะลูกสาวอีแก่นนะคะ ก็ไปเมืองนอกอีกไปมิสควีนเนี่ยแหละก็ที่หนึ่งอีก นะคะแล้วก็จำไม่ได้ว่า2001ส่งหลีหรือส่งใครไปก็ได้ที่หนึ่งอีกปรากฏที่สิงคโปร์นะคะจำไม่ค่อยได้ละ ก็ นี่แหละค่ะตำนานทิฟฟานี่นะคะแล้วก็มาโด่งดังแบบพลุแตกอีกทีนึงก็ปีปอยตีชดา ปอยตีชดา นะคะ ปอยนี่ดังนะคะแล้วก็มาฟิล์มมาอะไรนู่นนี่นั่นก็อยู่มา25 ปีแล้วเนาะแป๊บๆเนาะ อายุก็เบญจเพสพอดีแล้วนะสำหรับโรงละครมิสทิฟฟานี่ก็สร้างนางโชว์มาเยอะแยะมากมายนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะอ่ะก็ติดตามกันนะสำหรับการประกวดทิฟฟาถ้าเราหลายคนจะเรียกทิฟฟาคุณแม่คะหนูอยากลงทิฟฟาคุณแม่ครับปีหน้าหนูลงทิฟฟานะคะหนูก็ถามกลับทำไมมึงไม่ลงอันนี้ก่อนล่ะฟ้าบุญเลิศโอ้ยแม่มันไม่ใช่แนวหนูหนูต้องลงทิฟฟานะคะทิฟฟาก็ทิฟฟานะคะก็เป็นเวทีอันหนึ่งนะที่เคยแข่งกับเวทีนางสาวไทยมาก่อนนะทิฟฟานี่เนี่ย ความดังของทิฟฟานี่นี่เคยแข่งเคยปะทะกับนางสาวไทยนะจนสำนักข่าว CNN ต้องออกมาทำข่าวว่าทำไมเวทีกระเทยสวยกว่าเวทีผู้หญิงมีอยู่ยุคนึงนะพี่เต๋าจำได้ตอนนั้นทำข่าวอยู่แล้วก็ CNN มาสัมภาษณ์อาจารย์เสรีวงษ์มณฑา ว่าทำไมเวทีประกวดว่าเรานะเวทีกระเทยทำไมมันสวยกว่าเวทีผู้หญิงแล้วเขาก็นับสัดส่วนของกระเทยเลยนะกระเทย34 25 36ผู้หญิง30 26สะโพก34นะคะเขาก็เปรียบเทียบเลยนะคะว่าเวทีกระเทยทำไมรูปร่างดีกว่าสวยกว่านะคะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะคะว่ากระเทยเราก็ต้องศัลยกรรมกันเยอะนะคะแต่เราทำมาแล้วสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะคะ เวทีผู้หญิงเขาก็พัฒนาขึ้นมานะคะเขาก็ไม่อยู่นิ่งนะเขาก็พัฒนา หลังๆเด็กผู้หญิงก็สวยขึ้นมาไม่แพ้กระเทยเลยนะคะ ก็เคียงคู่กันต่อไปค่ะนะคะ ไม่มีแบ่งแยกนะคะ เพราะว่าเวทีกระเทยผู้หญิงก็ไปเชียร์เวทีผู้หญิงกระเทยก็เป็นช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ ต่างคนก็ต่างเชียร์ซึ่งกันและกันเพราะทุกคนก็ถือสายสะพายไทยแลนด์กันทางนั้นแหละค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ SS Coffee Plus อันนี้สำหรับผู้หญิงกระเทยกินได้ค่ะ ทรานกินได้ LGBTQ กินได้นะคะ ก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ สามารถที่จะรับประทานได้และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไม่อ้วนด้วยนะคะ แล้วก็มี soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ 1 กล่องมี 15 ซอง ราคาเต็มอยู่ที่ 350 บาทเท่านั้น ซื้อ 3 แถมฟรี 1 ตัดราคาไปเลยเหนือ 1,000 บาทถ้วนนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ อย่ามัวรอช้านะคะ ผู้หญิงด้วยกระเทยด้วยนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 นะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ